สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมายจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดวงดาวที่ได้ทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันในวันเดียวกันคือวันที่ 15 มีนาคม ปี 2566 สองดาวที่ว่านี้เป็นดาวศุภเคราะห์ทั้งคู่ค่ะคือดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์เมื่อมีการโคจรยกย้ายพร้อมกันในครั้งนี้มันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นพร้อมๆกันหลายด้านหลายประการค่ะเรามาเช็คกันเลยว่าในแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีเรื่องราวและเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ทั้งดาวพระอาทิตย์และดาวพระศุกร์ทำการโคจรยกย้ายราศีพร้อมกันในครั้งนี้จะส่งผลส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระอาทิตย์นั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะของคุณค่ะในช่วงวันที่ 15 มีนาคมไปจนถึงวันที่ 14 เมษายนดาวพระอาทิตย์จะโคจรยกเข้าสู่ราศีมีนค่ะมาร่วมกันกับดาวพระพุธและมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสซึ่งดาวพระอาทิตย์และดาวพระพฤหัสนั้นเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะดังคำกลอนที่ว่าอาทิตย์เป็นมิตรกับครูนั่นเองค่ะ และดาวพระศุกร์ค่ะก็เป็นดาวอีกดวงหนึ่งที่ได้ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 15 มีนาคมเช่นเดียวกันได้ยกเข้าสู่ราศีเมษมาอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาและจะอยู่ไปจนถึงประมาณวันที่ 8 วันที่ 9 เมษายน ปี 66 นะคะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะมาอยู่ในเรือนกัมมะครั้งนี้มาร่วมกันกับดาวพระราหูค่ะซึ่งดาวพระศุกร์และดาวพระราหูตามหลักโหราศาสตร์โบราณก็จะกล่าวเอาไว้ว่าเป็นดาวของความลุ่มหลงมัวเมาเป็นดาวของกิเลสตัณหานั่นเองค่ะ ดังนั้นเรามองแล้วนะคะว่าโดยภาพรวมมีดาวศุภเคราะห์2ดวงทำการโคจรยกย้ายพร้อมกันแบบนี้มันส่งอิทธิพลหลายด้านหลายประการต่อเจ้าลัคนาอย่างแน่นอนต้องอธิบายแบบนี้ค่ะท่านใดที่มีพื้นดวงชะตาเข้มแข็งช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีและข่าวดีนะคะช่วง ถ้าท่านใดเนี่ยมีพื้นดวงชะตาแบบปานกลางคุณอาจจะได้รับข่าวดีและข่าวร้ายไปในระยะไปในช่วงเวลาใกล้เคียงกันหรือพร้อมกันนะคะมันมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เพราะมันจะมีเหตุการณ์เข้ามาค่อนข้างมากดาวย้ายพร้อมกันแรงกระเพื่อมหรืออิทธิพลของดวงดาวมันส่งผลต่อตัวคุณอย่างชัดเจนนะคะแน่ๆเลยคือเรื่องของการเงินประการต่อมาคือเรื่องของการงานเพราะดาวพระอาทิตย์คือดาวการเงินทำการโคจรยกย้ายคุณจะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับด้านการเงินถ้าใครพื้นดวงเข้มแข็งคุณจะได้รับข่าวดีเข้ามาเกี่ยวกับด้านการเงินแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับด้านการงานไปพร้อมๆกันเลยนะคะบางคนได้เงินโอนมาจากลูกหนี้เก่าๆมาพอได้รับเงินมาไม่นานวันต่อมาหัวหน้างานโทรมาบอกว่าผลงานของคุณเป็นที่ถูกใจลูกค้านะคะลูกค้าเซ็นสัญญาที่จะตกลงร่วมงานกับคุณหรือว่าลูกค้าตกลงเซ็นสัญญาที่จะซื้อสินค้าของคุณประมาณนี้ก็เป็นไปได้นะคะคือมันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันชาวลัคนาราศีกรกฎลองไปสังเกตตัวเองดูนะหรือไม่เช่นนั้นมันอาจจะเป็นเรื่องของทางบ้านก็ได้นะคะญาติพี่น้องจากที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอยู่โรงพยาบาลปรากฏว่าได้รับโทรศัพท์มาบอกว่าฟื้นตัวแล้วดีขึ้นแล้วอีกไม่กี่วันก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วและไม่พอเท่านั้นหลังจากนั้นไม่นานอาจจะมีข่าวดีๆในเรื่องของการเงินลูกหนี้เอาหนี้มาใช้เงินคืนเอาเงินมาใช้หนี้คุณคืนแบบนี้ก็ได้มันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีดวงชะตาที่เปิดกว้างมากยิ่งขึ้นมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาคุณจะได้จัดสรรปันส่วนทางด้านการเงินนะคะคุณอาจจะมีเกณฑ์ใช้เงินค่ะแน่นอนค่ะชาวกรกฎต้องใช้เงินใช้เงินไปในด้านที่คุณพึงพอใจใช้เงินไปกับสิ่งที่สร้างความสุขให้กับตัวคุณอย่างเช่นการซื้อของให้ลูกการเลี้ยงข้าวแฟนการพาแฟนไปทานข้าวไปดูหนังหรือการซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้ามาในบ้านทำให้คนในครอบครัวสะดวกสบายมากขึ้นมันเป็นการใช้เงินเพื่อสร้างความสุขในขณะเดียวกันคุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรบางอย่างที่มันเข้ามาทำให้เติมเต็มจิตใจเติมเต็มความรู้สึกของคุณเช่นเดียวกันชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะในช่วงนี้ในด้านการงานก็มีความเนื้อหอมด้วยนะมันมีโอกาสที่จะมีคนมาทาบทามคุณให้ไปร่วมงานคุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการงานมากขึ้นมีคนนั้นคนนี้อยากร่วมงานกับคุณนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีออร่าในด้านการงานมากขึ้น นะมีคนอยากจะ เขาเรียกว่านอกจากจะอยากร่วมงานกับคุณแล้วมันเหมือนกับเวลาคุณไปไหนมาไหนอ่ะเขาไม่อยากให้คุณกลับอ่ะนะยกตัวอย่างถ้าเกิดว่าให้คุณเห็นภาพอย่างชัดเจนเลยสมมติว่าคุณไปอบรมสัมมนาที่ใดที่หนึ่งต่างจังหวัดนะคะอบรมสัมมนาไปประมาณ2วันนะสุดท้ายต้องแยกจากกันและสัมมนาเสร็จอบรมเสร็จต้องแยกกลับบ้านใครบ้านมันปรากฏว่าคนที่อยู่ในที่อบรมเขาแบบไม่อยากห่างจากคุณเลยไม่อยากจะให้สัมมนานี้จบเลยอยากจะให้อยู่ต่อเนี่ยค่ะมันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะถูกตาต้องใจกับผู้ที่พบเห็นคนอื่นที่เขาพบเห็นคุณเขาจะเอ็นดูเมตตาคุณมันไม่ใช่เชิงรักๆใคร่ๆอย่างเดียวนะมันยังเป็นในเชิงของความเมตตาความเอ็นดูด้วยเช่นเดียวกันในช่วงนี้ต้องพยายามทำตัวให้อ่อนน้อมถ่อมตน มีมารยาทหรือว่ามีความ เขาเรียกว่ารู้จักถ่อมเนื้อถ่อมตัวประมาณนี้นะคะแล้วจะเป็นที่น่ารักจะเป็นที่เอ็นดูของผู้หลักผู้ใหญ่ของคนที่พบเห็นได้มากเลยทีเดียวนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎนะบางคนอาจจะมีข่าวในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานสมมุติว่าคุณอยากยกย้ายแผนกยกย้ายตำแหน่งหรือว่าอยากย้ายสายงานในระยะนี้สามารถทำได้มันจะมีข่าวดีเรื่องนี้เข้ามาแล้วก็ไม่พอเท่านั้นในขณะเดียวกันอาจจะมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ ในเรื่องที่คุณต้องการก็ได้บางทีเราไม่ต้องจัดการเรื่องการโยกย้ายเพียงฝ่ายเดียวแต่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยทำให้งานมันเร็วขึ้นเนี่ยค่ะมันเป็นโอกาสมันเป็นโชคดีๆที่จะเข้ามาต่อดวงชะตาของคุณซึ่งมันมีหลายเรื่องหลายราวเข้ามาอย่างที่สมัยบอกไปตรงนี้จะส่งผลทำให้ช่วงตั้งแต่วันที่15มีนาคมยาวไปจนถึงช่วงกลางเดือนเมษายนชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับอิทธิพลด้านบวกจากดาวศุภเคราะห์ทั้งสองดวงนี้อย่างแน่นอนค่ะเป็นช่วงที่ต้องลุยเดินหน้านะยิ่งขยันยิ่งรวยยิ่งได้ยิ่งปังยิ่งเฮงนั่นเองค่ะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ